ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นพริ้วๆแบบ makkut CH นะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
ทรมานหิวจนลายตา สั่นผวาจากนาถึงหำซื้ออะไรที่ช่วยทำให้ท้องฉัน มันอุ่นใจ
เดินเข้ามาที่หน้าร้านฉัน กินอะไรสั่งมาให้ไว ถ้าไม่สั่งจะไล่ไป อย่ามาไกล เลย
ผัดกะเพรา ข้าวเครื่องใน ข้าวเหนียวปิ้งไก่ส้มตำ สั่งข้าวมันไก่ต้มหัวปลาไหล สั่ง ว้า ลูกค้ามันสั่ง สนใจเอาหมู
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำครับชื่อเว็บ Best Zone นะครับผมอย่างแรกที่เราจะทำนะครับคือการสมัครสมาชิกนะครับสามารถสมัครสมาชิกด้วยตัวเว็บแล้วก็ Facebook ได้นะผมจะทำการสมัครด้วย Facebook นะครับผมกดเข้าไปเลยรอสักครู่นะฮะโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับหน้าเว็บแล้วนะครับผมอย่างแรกที่เราจะทำนะครับคือการเติมเงินนะครับผมกดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินครับจะมี3ช่องทางนะแต่ว่าตอนนี้คือเติมได้แค่ซองของขวัญนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเติมเงินนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเติมเงินด้วยอังเปานะฮะอย่างแรกนะเข้าไปที่แอป Wallet นะครับผมแล้วก็หาคำว่าซองของขวัญนะครับผมเห็นว่าแดงๆทุกคนแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยนะช่องแรกที่ให้กรอกนะครับคือจำนวนเงินนะครับผมก็จะกรอกจำนวนเงินเป็น100 บาทฮะแล้วก็อันที่2ก็เป็นจำนวนเท่ากันนะครับผมแล้วก็อันที่3ก็เลือกเป็น1คนนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะคือเราสามารถกรอกข้อความได้เลยครับแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับผมแล้วก็คัดลอกลิงก์แล้วก็นำไปกรอกที่เว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็ทำตามตัวอย่างเหมือนในคลิปนะครับแล้วก็นำลิงก์มากรอกนะครับผมปั๊บกดชำระเงินโอเคครับผมแล้วก็รอสักครู่นะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เครดิตก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกมสุ่ม wallet นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเกมสุ่มของรางวัลสุดแรงก็น่าสนใจนะงั้นผมเล่นเกมนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรมั่ง100เครดิต300เครดิตรหัสช่อง YouTube เดี๋ยวทุกคน what the fuck เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมีโค้ด S ด้วยนะครับผมแล้วก็มีชุด Ragnarok ID สุดเทพเฮ้ยเศษบิตคอยน์มูลค่า 20,000 บาทเดี๋ยวมีเศษบิตคอยน์มาสุ่มแบบนี้แล้วเหรอเฮ้ยผมว่าขอจัดสักรอบแล้วกันนะครับผมมามีท่าปักธงนะแต่ผมรู้สึกว่ามีเศษบิตคอยน์แบบรู้สึกเฉยๆกับท่าปักธงไปแล้วนะทุกคนมางั้นผมขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมมาทุกคนรอบแรกนะครับผมจะได้หรือเปล่ามีอยู่50เครดิตด้วยรอบเดียวด้วยทุกคนมา เฮ้ยทุกคนมาถึงได้300เครดิตเดี๋ยวเราได้ทุน250บาทเลยนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าเอาไงต่อดีจะเล่นเกมนี้หรือว่าไปเปลี่ยนเกมดีกว่าผมว่าไปเปลี่ยนเกมดีกว่านะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมอยากได้ wallet เข้าบัญชีนะฮะนี่ไงทุกคนเกมสุ่ม wallet คูณ2นะครับผมผมเล่นเกมนี้ดีกว่านะครับวันนี้เอ้ยแต่ว่ามีสุ่มเพชรแต่ว่าผมมีเพชร Free Fire เยอะแล้วว่าผมไม่เล่นดีกว่านะครับผมเอา wallet ดีกว่านะครับผมโอ้โหของรางวัลนี่คือแบบสุดยอดคูณ2นะทุกคนมาครั้งแรกเรากดเลยดีกว่านะฮะไม่รีรอนะฮะ เฮ้ยได้อะไรทุกคนโอ้โห5เครดิตคูณ2เป็น10อ้าวเท่ากับไม่เสียอะไรเลยงั้นผมขอตัวไปสุ่มก่อนนะครับผมเพราะว่าเครดิตเหลือเยอะมากเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้รางวัลพอสมควรแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการทักเพจไปเลยนะครับผมแล้วก็แอดมินเขาจะเคลียร์เรื่องให้เราเองนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ทางเว็บไซต์ก็โอนเงินให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะครับเว็บ bestzone.net นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเทคนิคเล่นพริ้วๆแบบช่อง makkut CH นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมีแขกรับเชิญนะก็คือเจ้าตัวก็คือ makkut CH เลยนะครับผมนี่เจ้าตัวก็มาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอเคครับผมขอเสียงเจ้าตัวหน่อยฮะ
อืม ก็ขอกล่าวสวัสดีบริษัททุกคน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 ทุกท่านด้วยนะฮะ
โอเควันนี้ผมก็จะมาให้ makkut มาช่วยในการทำการสอนในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าผม่จะมาสอนเล่นแบบ
ใช
makkut แล้วก็ต้องแบบเอาตัวจริงมาสอนใช่ไหมล่ะทุกคนจะได้แบบ
ใช่เพื่อเป็นการการันตีไงการันต
เหมือน ใช่ใช่เพื่อเป็นการก็ลั่นก็ลั่น
ี วิธีแรกของแม่คดเลยก็คืออะไรนะแพมโมซี่
วิธีแรกของ makkut เลยคือการดีดนะครับอย่างแรกเราต้องดีดนะคล้ายๆดิวี่เลยนะครับผม
ใช่เราต้องดีดนะทุกคนเราต้องแบบหันแบบฟึดฟึดฟึดใช่ดีดดีด
ใช่เราต้องแบบ ปุ๊บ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 แบบนี้เลยนะทุกคนวิธีการดีดง่ายๆนะ
ใช่เราต้องดูดก่อนดื่มไงทุกคน <laughs> ดูดน้ำไงเออ
<laughs> วิธีการดีดง่ายๆนะทุกคนคือเวลาเราขยับตัวนะใช่เราต้องขยับแบบสะบัดตัวตลอดเวลานะครับผมเพื่ออะไรครับท่าน
เราต้องดีด สะบัดจอไงทุกคน ใช่ มันจะทำให้มุมมองเราแบบมันดูแบบดูเท่มากขึ้นดูแบบมีความ smooth ตูตีดไง
ใช่ครับมีความ smooth ตุตีตุตาดมากขึ้นนะครับผมทำให้แบบศัตรูใช
มันทำให้ดูดีดไงและศัตรูมันอาจจะยิงเรายากขึ้นด้วยเพราะว่าหน้าเราแบบมันไม่ตรงไงไม่ตรงเหมือนพวกจัดฉากไงเออมันจะแบบเอียงเอียง
่ ใช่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  ใช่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 แล้วจะบน smooth ตูตีตูตาดมากขึ้นนะทำให้คนอื่นยิงเราโดนยากมากขึ้นนะ
อ่า ใช่เราจะดูไม่จัดฉากไงทุกคนเราจะดูแบบ pro player pro player ไงทุกคน
ใช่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 อันนี้คือเทคนิคแรกของ makkut CH นะที่ไว้สำหรับไปเกรียนช่องต่างๆนะก็คือการปลอมตัว
ใช่
no one no god อะไรงี้นะครับผม
พริ้วไงใช่ความพริ้วไงความพริ้ว
ใช่ โอเคครับผมก็มาอยู่กับ step ที่2เลยนะครับผม step ที่2คืออะไรครับท่านแม็กซุส
step ที่ก็ควรจะว่าแม่คุณก็คือ step ตาลายหรือว่าการยิงสุ่มนั่นเองนะครับเป็นการยิงที่แบบว่าเน้นความเท่ไงทุกคนไม่ได้เน้นผมนะฮะเราเน้นให้คลิปเราดูแบบมีความ smooth ลื่นมากขึ้นนะฮะทุกคนมันจะลื่นมากๆมันจะดูแบบไม่สบายตาแล้วแต่คนจะคิดนะบางคนที่ดูมานานก็ยังสบายตามันจะดูไม่ติดขัดไงทุกคนมันจะแบบยิงแบบปึ้งวางปึ้งวางนะฮะทุกคนนั่นแหละแล้วก็ใครที่ดูไม่เป็นก็จะรายตานะฮะ
มีความแบบพลิ้วๆมากขึ้นนะฮะใช่ไหม เดี๋ยวผมลองทำเป็นตัวอย่างนะครับปึ๊บ
เดี๋ยวแมวเซียลองทำให้ดูยิงสุ่มยิงสุ่มมันอาจจะแบบกระสุนมันไม่โดน 100%นะครับเพราะมันสุ่มไงทุกคนเข้าใจคำว่าสุ่มไหมแบบมันไม่ได้เป๊ะไง
ได้ ปึ๊บ นี่ แต่ว่าเวลาได้ช็อตมันจะได้ช็อตสวยมากขึ้นนะเวลา
มันมีความเป๊ะไง สุ่มไงสุ่ม
สมมติเราได้เป็นช็อตมันจะช็อตเท่มากขึ้นนะมากกว่าการที่เราจะวางเป้านะฮะ
<chuckles> ใช่มันจะดูแบบ เท่ไงมันเท่ไงเท่ก็วางเป้าไง
มันจะแบบ มหาโคตรมหาพีมหาเวอร์นะฮะ
ใช่
โอเคครับผมก็มีกับ step ที่3นะครับคือ step อะไรครับท่านแมคครูส step
สเต็ปที่ 3ก็คือสเต็ปที่ทุกคนเห็นนี่ไงนี่ทุกคนเห็นไหมนี่ด้านหน้าทุกคนก็คือสเต็ป ไอซ์วอลนั่นเองนะครับทุกคนวิธีการตั้ง
ไอซ์วอล step นี้คือสำคัญมากในการเล็ง
ice wall โหงก็คือการวิ่งไปยิงสุ่มปุ๊บ ice wall กดเดินไปด้านขวานั่งแล้วก็กดสับเป็นมือแล้วก็ออกกระโดดออกนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ
เดี๋ยวนี่ต้องยกตัวอย่างให้ดู
อย่างแรกอะไรนะครับ
ช้าๆเลยคือการนี่ถือปืนแล้วก็กดยิงยิงขึ้น
ยิงขึ้น
ไอวอล
ice wall
เดินด้วยเดินเดินเดินยิงเดิน
กดปุ่มเดิน
นั่ง
กดปุ่มยิงเดินนั่ง
ตั้งแล้วก็สับมือแล้วก็ออกกระโดดนี่แบบนี้เลย
โอเค กดโอเคเดี๋ยวผมลองทำกดยิงเดิน
นี่ทำตามครับกดลูก motion
ice wall นั่ง สับปืนวิ่ง
ลบ motion เจเออ
โอเคทำเร็วๆ โหโคตรพิ้วเลยประมาณนี้ใช่ไหมครับสำหรับ step นี้คือการตั้ง ice wall
ใช่ นะฮะอาจจะสอนไม่เหมือน100%นะครับเพราะ FAMMOZY ก็คือ FAMMOZY makkut ก็คือ makkut ไงทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเหมือนทุกคน
ใช่ เข้าหัวคนหนึ่งแล้วทุกคน
ใช่ FAMMOZY ไม่มีทางที่จะสอนเหมือนแค่คล้ายทุกคนคำว่าคล้ายโอเคไหมทุกคนก็ไม่ต้องรามานะฮะทุกคนรามา
ปึ๊บ ใช่ inspiration นะ you know
ใช่ทุกคนก็ลองพยายามได้นะครับเผื่อทุกคนอยากเล่นนะครับ FAMMOZY ก็เอามาบอกเป็นแนวทางไงไม่มีช่องไหนทำนะมาแบบมานั่งคุยกับ makkut สดๆเลยทุกคน
ใช่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู step ถัดไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผมก็มีกับเทคนิคที่4นะครับเทคนิคคือที่4คืออะไรครับท่านมาคุด
ทีนี้สี่คือการวางเป้ายิงหัวนั่นเองนะครับคือการยิงแบบชัวร์ๆเลยแบบยิงไงแบบยิงให้โอกาสโดนหัวแบบเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นกว่าการสุ่มนั่นเองนะครับเวลาผมจะแพ้ผมก็จะใช้สเต็ปนี้นะครับทุกคนก็วิธีก็การเอาเป้าวางไว้เลยหัวนะครับการไว้ข้างตัวโอเคมืด
แบบนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บ
แต่วิธียิงผมแล้วนะยังไม่จบเลยใช่
วางเป้าให้ขึ้นสีแดงใช่ไหมท่าน อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้คือผมเล็งเอา
<chuckles>
<laughs> คนสุดท้ายอยู่ไหนคนสุดท้ายอยู่ไหนมาเดี๋ยวผมเราจะลองแบบวางเป้าให้ดูนะแป๊บนึงนะตัวสุดท้ายอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวสุดท้ายกระโดดมายิงเลย
วางเป้าเหนือหัวเข้าตัวไปนัดนี้ปั้ง นัดนี้
มีมืดๆบ้างนะฮะทุกคน
ปึ้งแบบนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการยิงหัวนะ โอเคครับผมก็มีกับเทคนิคที่5นะครับเทคนิคที่5คืออะไรครับท่านแม่คุด
เทคนิคที่5ก็คือเป็นการเอาสเต็ปทุกอย่างมารวมกันนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็เพิ่มสเต็ปที่เทพที่สุดในจักรวาลล้านแปดก็คือสเต็ปการหัวหมอนั่นเองนะทุกคนหรือว่าสเต็ปการเล่นเชิงไงทุกคนแบบ
ก็คือ ใช่ครับผม
ประมาณว่าสู้ศัตรูพันยาแล้วก็แจกไปยิงนะก็นี่ก็เป็นสเต็ปที่5นะทุกคน
ใช่ครับผมโอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแทนละ
ก็ไปหาทำก็ลองทำได้นะถ้าอยากให้เพื่อนเราหัวร้อนนะทุกคนก็ลองไปทำได้นะฮะสเต็ปนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นบ่อยนะฮะ
ปึ๊บ เข้าหัวไปข้างหน้าผม ปึ๊บ
ใช่ยิงแบบยิงตายแล้วก็ปักใส่
เดี๋ยวผมดูก่อนเอ้ยมีตัวยืนรอผมคนหนึ่งนะ ทุกคนเดี๋ยว
ใช่ แต่วิธีลองเล่นสเต็ปที่5 เร็วแบบศัตรูพันยาอยู่แล้วก็ยิงเลย
ที่พันยาผมไม่ที่พันยา โอเคมาทุกคนผมจะมาสู้กับเขาละมาผมให้ 3-1 เลยผมว่าซีไม่น่าไหวนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนนี่คือตึงมากเลยนะ มา
มีแต่ตัวพระนครนครพระนครกรุงศรีอยุธยา
โอ้ยมาฟาร์มซี่ฝึกสเต็ปเหลี่ยมปึ๊บ FAMMOZY เดินรอ snap ปุ๊บเขาอยู่ข้างหน้าผม
มาเอาสเต็ปทุกอย่างมารวมกัน FAMMOZY ที่ต้องรวม
ได้แล้ว ปุ๊บ วางเป้านะอันนี้วางเป้าวางเป้าวางเป้าหัวแตงหนึ่ง
แต่บาเป้าสเต็ปที่4ทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องศึก
วางเป้า ผมจะ snap
ษาหารือ
ปึ๊บ
รู้นะข้อข้าง
อ้าวหนึ่งหัว
คนในสเต็ป
โอเคทุกคน
มา อ๋อสเต็ปที่5เอ๊ะมันหนึ่งสเต็ปตัด
ปึ๊บ นี่ step ที่5 ครับง่ายๆเลยครับเวลาเรายิงให้เขาเจ็บก่อนนะครับผมยิงสัก 2 นัดปึ๊บ
นี่ ดูสเต็ปแม็ก
พอสมมติเขาเจ็บแล้ว
สเต็ปแม็ก
เขาเจ็บแล้ว เขาเจ็บแล้ว เขาเจ็บแล้วทำไงทุกคนเขาเจ็บแล้ว
เฮ้ยเพื่อน นี่ไงสเต็ปแม็กคุณทุกคนโอเคประมาณนี้นะ
เอาไม่คือ
ให้เป็นบอทแล้วก็ยิงนะทุกคน
โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสอนเล่นสเต็ปเหมือน makkut นะฮะหรือว่าสอนเล่นพริ้วๆแบบ makkut CH นะครับผมก็
ได
ถ้าใครชอบ้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม makkut มีอะไรจะปิดคลิปให้ผมไหมครับ
โอเควิธีปิดคลิปแม็กคุณก็คือถ้าเกิด มันไม่ถูกมันเกิดมันไม่เหมือนก็ทุกคนก็ไม่ต้องโทษFAMMOZYนะครับเพราะมันคนละคนนั่นเอง
ใช่ครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ดังๆมาเลย
เอาไว้ประมาณนี้สำหรับการสอนสเต็ปแบบ makkut นะฮะใครที่อยากให้FAMMOZY ก็สามารถลองคอมเมนต์ได้เลยโอเคประมาณนี้นะฮะ
I don't know what love is. Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like NBA, I know they plotting on my movement. 333 my.